แค่เราหายใจเข้าหายใจออกนะเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปเนี่ยนะเราหรือมีออกซิเจนผสมเข้าไปด้วย
อือ อือหือ
ทุกอย่างเลยอ่ะมันจะถูกกรอง แต่ทีเนี้ยเวลาการขั้นตอนของการถูกกรองมันจะมีสารตัวหนึ่งในร่างกาย
อืม
ชื่อว่า เอส โอ ดี
S O D
S O D อ่าฮะ
อ่าเอสโอ ดี ซึ่งเป็นสารที่เปรี้ยวมาก
คือ
ทำไม
สารตัวนี้มันอยู่ในร่างกายของคนเราแต่ว่ามันจะเริ่มลดปริมาณการผลิตลงไปตั้งแต่อายุยี่สิบห้า
อ๋
แปลว่าเราหมด
เออ
อ
แล้วถูกไหม
ชัวร์สิ
ค่อยๆค่อยๆ
<laughs> แล้วหมดแล้วแหละ
พวกเรา
เออ
ฉันว่า
ทั้งหมดหมดแล้ว
ฉันว่าหมดแล้วในที่เนี้ย
ใช่แล้วคือถ้าเกิดสมมุติว่า เอส โอ ดี เนี่ยหรือเราเรียกเราเรียกเองนะว่ามันเป็นเป็นสารหน้าเด็กเพราะอะไรรู้ป่ะถ้าเอาคนในวัยเดียวกันแล้วหน้าสมมุติว่าแกเอาแกแล้วเพื่อนรุ่นเดียวกับแกมา
จ้ะ ไม่ได้เลยถ้าถ้านี่อีนี่คือตัวอย่างของคนหน้าแก่ตั้งแต่เด็ก
<laughs> แล้วไปเอา
อย่ารวม
เอาพวกคนที่หน้าเด็กมาเนี่ยนะ
อ่า
อ่าฮะ
ไปตรวจเลือดจะพบว่า เอส โอ ดี เยอะกว่าคนอื่น
ออก
อ่าฮะ
แล้วเอส โอ ดี เนี่ยมันมีหน้าที่อะไรมันคือมีหน้าที่ไปกรองของเสีย ทุกครั้งที่ร่างกายมีการขจัดของเสียหรือซ่อมแซม จะเกิดความแก่ พูดง่ายๆคือ
อ้าว
ก็คือไปกรองก่อนเพื่อที่ร่างกายเราจะไม่ต้องทำงานหนักใช่ไหม
ที่เด็ก ถูกคือถ้าเกิดสมมติถูกต้องคือถ้าเกิดสมมติเด็กเนี่ยมันไม่ค่อยได้รับของเสียเราจะเห็นผิวเด็กดีถูกไหม
แต่มันโตใช่
อืมอืม
อ่าแต่เราอะ
หน้าใสเหมือนตูดเด็ก
เรารับทุกอย่างเลยแสงอย่างเงี้ยเออบางคนกินเหล้าสูบบุหรี่เครียด
งานการอย่าง
อ่า
เออทุกสิ่งทุกอย่าง
นี้
ทำงาน
พอเรามีไอ้สิ่งนี้เยอะอะไอ้ร่างกาย เอส โอ ดี มันไม่พอ
อืม
พอไม่พอปุ๊บร่างกายเกิดการซ่อมก็เกิดการแก่การเหี่ยว
คือร่างกายทำงานเหมือนเครื่องจักรที่ทำงานหนักเกินไป
ถูกถูกเออมันเป็น
อ่า
นี่ทำไมพี่เขาต้องศึกษาและจริงจังขนาดนี้
แบบนั้น เฮ้ยฉันเป็นคนต้องรู้ลึกรู้จริงเดี๋ยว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 
เพราะแก่ไง เพราะว่าเริ่มแก่ไง
ไม่ไม่ไม่เริ่มค่อนข้างเออ step ไปตามวัยนะอีปุกกี้
อ่ะ อ่ะทีนี้อยากรู้พอพอเพื่อนบอกพี่ง้อแบบนี้แล้วยังไงพอเพื่อนแนะนำไอ้ตัวเนี้ย
เออเสร็จ เออก็คือเขาก็บอกมาบอกว่าเนี่ยเออมันมีสารตัวนี้นะแล้วมัน
เอส โอ ดี เนี่ยนะ
ใช่แล้วเขาก็แนะนำเราก็เลยถามว่า เอาอย่างนี้
มันหาจากไหน เอส โอ ดี เนี่ยฉันอยากรู้
นี่นี่นี่ฉันบอกให้มันอยู่เราเอามาจากจริงๆ
เออเออมันอยู่ในไหนอะ
เอส โอ ดี สกัดจากหลายที่แต่ที่เราเอามาเนี่ยคือในเมลอน
จ้ะ เมลอน
สายพันธุ์พิเศษนะของ
เป็นพืช
เออเป็นเมลอนทางตอนใต้ของฝรั่งเศส
เหมือนแตงโมอ่ะแตงไทย หนมรวมมิตรที่ก็กินกับเผือกกับข้าวเหนียวดำอ่ะ
มอน
ไปอยู่ตรง
เข้าใจปะ
เออถ้าเราถ้าเรากินอย่างเงี้ยเราก็ได้
นู้นไปอยู่ตรงนู้น
เออไม่ได้เหรอ
เอสโอ ดีป่ะ
เอส โอดี
เนี่ย
อ่ะ
นี่ไงเออนี่นั่นคำถามน่าสนใจมากเพราะว่า
อ่ะ
ถ้าสมมุติว่าแกเอาเมลอน
อือหือ
นะทั่วไปมากินหนึ่งในเมลอนเราจะสกัดสารออกมาได้น้อยมาก
เอาจริงเหรอทั้งที่มันสดนะพี่ง้อถูก
ใช่
เออเหมือนเราตัด
ไหมทั้งที่มันสด
แต่
สด
คือในในของที่เราเอามาเนี่ยมันคือต้องรวมแบบจำนวนมากอะ
อ่าฮะ
เพื่อสกัดออกมาได้ในปริมาณที่เราต้องการ
อ๋อหมายว่าลูกหนึ่งอ่ะมันไม่
คือเราต้องกินเมลอน
ใช่
พอหรอก
เขามีงานวิจัยเลยนะว่าถ้า
เพื่อให้ได้สารอาหารทุก
ถ้าคนเราจะต้อง
ครบทุกหมู่
กินอาหารครบทุกหมู่ต้องจ่ายวันละ หกพัน บาท
ถึงจะครบ
ใช่เพราะอะไรรู้ป่ะสมมุติว่าเราปลูกถั่วตรงที่ดินเนี้ย
จ้ะ
พอผ่านไปผ่านไปที่ดินตรงนี้จะถูกเอาสารอาหารดึงขึ้นถั่วไปละจากที่เคยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือแปดสิบ
อ๋
อ๋อเข้าใจ
เก้าสิบ ใช่
อ
ละ
คือมันไม่ได้เต็มเต็มเท่านั้นหรอกมันจะต้องมีตัวกรองอะไรที่แบบ
เออ ไม่ได้เต็มเต็มไม่ได้เต็มเต็มคือถ้าใครบอกว่าได้เต็มเต็มเนี่ยไม่ไม่ไม่มีทางเลย
ไม่เป็นจริงอือหือ
มันจะถูกสกัดออกไปแล้วทีนี้ถ้าเกิดพอเอาเข้ามารวมๆเพราะเราก็ถามแบบเติ้ลเราก็ถามเพื่อนบอกว่างั้นฉันก็กินเมลอนเลยดีวะ
จ้ะ เออสิ
เออเหมือนเรารู้สึกว่าก็กินผล
เออ
มันมันมาจาก original
ไม้ผักผักสดๆอย่างนี้
ใช่
ไงสดๆไ
มันก็แบบว่าจะ
ถูก
ง
ดีไง
ซึ่งจริงๆอ่ะในหนึ่งลูกอ่ะสกัดได้สารอาหารอ่ะน้อยมากๆเออแล้วเราต้องใช้จำนวนมากเพื่อที่สกัดออกมาในปริมาณที่เราต้องการ
อ่าฮะ อืม
เออมันก็เลยกลายเป็นไอตัวนี้ขึ้นมาเสร็จเพื่อนก็เลย
ทีนี้ไปเอาอีเมลอนฝรั่งเศส
ใช่มาจากตอนใต้ของฝรั่งเศส
เมืองอะไรพี่เงาะ
ตอนใต้เขาบอกตอนใต้อะละเอียดไปเรื่องเมืองชื่อเมืองเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิด
ถามว่าบอกไปรู้เหรอว่าอยู่ตรงไหน
เพื่อรู้ไปบุก
ไม่ฉันไม่บอกหรอกเดี๋ยวแกจะไปแย่งกิจการของ
ไม่รู้ไม่รู้ ไปบุกไง
ฉันไม่รู้ซ้ำว่าเมลอนปลูกที่ฝรั่ง
ฉัน
ก็คือเป็นเมลอนที่จะต้องอยู่ทางใต้ของฝรั่งเศสด้วยถูกไหมฮะ
ใช่เพราะมันปลูกแบบปลูกแบบไม่มีสารเคมีอย่างเงี้ยค่ะและไอตัวเมลอนตัวเนี้ยมันชื่อ
อ๋อ
คิว คิว Miss Melo ไอตัวเนี้ย
คิวคิว
คิว คิว Miss Melo
มิสเมโล
เป็นไงล่ะ
ชื่อนาง
ชื่อนางแบบเวอร์มาก
ชื่อแบบคิว คิว Miss Melo ย่า
ว้าว ใครเรียกนางใครตั้งให้นะนี่คือชื่อพันธุ์ทางวิทยาศาสตร์หรือว่าอะไรเนี่ยอ๋อ
เขา ใช่ใช่ใช่คือตัวเนี้ยถ้ามันตั้งคู่กับเมลอนสายพันธุ์อื่นนะ
ค่ะ
ในสิบห้าวันนะตัวอื่นเน่าไปแล้วนะแต่ตัวนี้ยังอยู่
ฮะ
หมายถึงว่าถ้าแบบตัดดึงเขาเรียกว่าอะไร
เออ ดึงดึง
ดึงออกมา
อ่ะคัด
ตัดออกมา
ตั้งไว้
คัดลากนางตั้งไว้
แล้วมาตั้งไว้ สิบห้าวันไอตัวอื่นเน่าไปแล้วอีนี่ยังอยู่เพราะว่ามันเป็นมันมี
หรือเปล่า
growth factor ในตัวมันเยอะแล้วในตัวของมัน
อ๋อมันก็เลยอยู่ได้นานถูกไหม
ใช่แล้ว growth factor เราต้องการเราต้องการ growth factor
ใช่ใช่อันนี้อันนี้ได้ยินตั้งแต่เด็กว่า growth factor
แมลง
ปุกกี้ต้องตอนเนี้ย
แมลงวันตอม
ปุกกี้ต้องการมากนะ
คือตอนนี้ คือตอนนี้แมลงวันแบบหมั่นตอมกันทุกคนแล้วเพราะว่า
เราอยากจะบอกว่า
เราเริ่มจะแก่
เรายังไม่ตาย
นายจะนึกว่าเราคือซากศพที่ เน่าเปื่อย
แมลงวันอย่าเข้าใจผิด
เราว่าเรามากินก่อนดีไหมจะได้แบบว่าเออไม่เน่าไม่เน่า
เอามากรอกปากเดี๋ยวนี้
เมลอนเมลอน
เนี่ยเออก็คืออันนี้แหละเอามา
มันมี growth factor
มี growth factor เยอะแล้วในสายพันธุ์นี้
ขอกินด้วยนะอ่ะพี่งอคุยไปนะ
เออกินไป สามารถสกัดเอา เอส โอ ดี ออกมาได้มากกว่าสายพันธุ์อื่นถึงเจ็ดเท่า
Premium Beat dot com.